สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำอนิเมะกันเช่นเคยนะครับผม ซึ่งอนิเมะที่ผมจะเอามาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็เป็นอนิเมะแนวสไตล์ความรักโรแมนติกอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ซึ่งบางคนก็อาจจะยังไม่รู้จักเรื่องนี้กันนะครับผม ก็เป็นอนิเมะที่ดูแล้วสบายๆนะครับ ไม่มีความดราม่ามาเจือปนนะครับ เป็นอนิเมะที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบดูแนวรักโรแมนติกอะไรอย่างนี้แหละครับ งั้นเราก็ไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่าครับ อ่าส่วนเรื่องนี้นะครับก็มีชื่อว่าอากากามิโนชิรายุกิฮานะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ โดยเนื้อเรื่องก็กล่าวว่ามีเด็กสาวคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าชิรายุกินะครับ เป็นเด็กสาวผู้ซึ่งมีผมสีแดงเป็นเอกลักษณ์นะครับ และอยู่มาวันหนึ่งนะครับ เธอก็ได้ถูกบังคับให้แต่งงานกับเจ้าเมืองที่เธออาศัยอยู่นะครับ เธอก็เลยตัดสินใจหนีออกจากบ้านนะครับ เพราะว่าไม่อยากถูกบังคับให้แต่งงานนะครับ แล้วเธอก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเธอได้ไปเห็นบ้านหลังหนึ่งนะครับ แล้วเธอก็เดินเข้าไปในบ้านหลังนั้นนะครับ แล้วไปเคาะประตูสามทีนะครับ ก๊อกก๊อกก๊อก เฮ้ย มีคนอยู่หรือเปล่า ปรากฏว่าไม่มีใครอยู่นะครับ แล้วเธอก็เลยตัดสินใจนอนอยู่ที่หน้าบ้านไปก่อนแล้วครับ จนกระทั่งโต้รุ่งนะครับ ก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ที่กำลังปีนรั้วกำแพงขึ้นมานะครับ แต่พอเขาได้เห็นเธอนะครับ เขาก็รู้สึกตะลึงเป็นอย่างมากนะครับ จนเขาสะดุดกำแพงนะครับ แต่พอชิรายุกิกำลังจะหนีนะครับ เขาก็เลยบอกเธอให้หยุดก่อนนะครับ แล้วถามเธอว่าเธอมาจากไหนนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ทั้งสองคนก็เริ่มทำความรู้จักกันขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยตัวเขาเองก็มีชื่อว่าเซนนะครับ แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้น เพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะครับ เรื่องนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบดูแนวรักโรแมนติกนะครับผม ซึ่งถ้าดูเรื่องนี้แล้วนะครับ จะทำให้คุณนั้น in love ไปกับเรื่องนี้เลยครับ เชื่อผมเถอะครับ ลองไปหาดูสักครั้งครับ ไม่งั้นแล้วคุณจะเสียใจนะครับ ถ้าวันนี้ผมพูดติดๆขัดๆยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อาจจะเป็นเรื่องราวสั้นๆนะครับ ที่มานำเสนอในวันนี้ แต่จริงๆเรื่องมันยาวกว่านี้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ